อันนี้สาวงาม กำลังจะไป
มาเร็ว มาเร็ว
อธิบายหน่อยจะไปที่ไหนเนี่ย
คำห้องสีหาปอกห้องปอกปาน
อธิบายหน่อยนะกำลังถ่ายวิดีโอจะไปที่ไหนคะ
อ๋อไปเชียงรายค่ะ
ไปทำอะไรคะ
ไปงานดอกไม้บานค่ะ
ไปในนามอะไรอะคะ
ฮะ
ไปในนามอะไรไปฟ้อน
นามฟ้อนไทยเขิน
เป็นคนไทยเขินนะ ไปฟ้อนไทยเขินที่งานดอกไม้บานที่เชียงรายนะคะ
ไอ้นางมาสัมภาษณ์
อ่าสวนดอกไม้ก็จะมีการขายของอาหาร อ่าห้องว่าถนนคนเดินนะครับจะมีของกิน อ่า ใครหิวก็ ใครอยากกินเขาก็เข้ามาซื้อ อันนี้จะเป็นข้าวปุกงาของงาปิ้ง ทางเข้าควงวัฒนธรรม เจอจ้างฟ้อนสาวงามอีกแล้วครับ โอ้งามทุกคนเลย ช่วงศึกษาวิถีวัฒนธรรมล้านนาและอาเซียนองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงราย อันนี้ออกเข้ามาจะเป็น วิถีชีวิตความเป็นอยู่ ทุกชนเผ่าทุกชนชั้น ทุกชนเผ่าหรือว่าพี่น้องทุกๆที่เป็นสายไทยนะครับว่าจะเป็นไทยใหญ่ไทยปลองไทยอาคาไทยขืนไทยลื้อเห็นไหม บ้านสมัยก่อนนะ อ่าหรือว่าจะเป็นไทยยวนไทยลาว อ่านี่จะเป็นชาติพันธุ์ไทยลื้อพี่น้องลือเฮาเนาะ อันนี้ก็มาตองมาก้อยกันเนาะสวัสดี ขอสวัสดีขอให้ คนอยู่ก็คือมีใจคนไปก็ขอมีโจกใหญ่มีลาบเน้อเนี่ยบนกำปอนคนเฒ่าเมื่อก่อน อ่าของพี่น้องลือเฮาเนาะ อ่าเฮินก็มีล้อโว มีล้อโวไปมีน้ำบ่อ อ่าไว้ตักกินตักซอยตักอาบ อ่ามีมีจากอีดอ้อยเนาะเฮ็ดคือหวานน้ำอ้อย อืม โอ้เฮินเมื่อก่อนแต่น่ะงามแต่แน่ เหมือนเหมือนอยู่ปกมาอยู่เมืองลือนี่
ไปสอนลางเตอปอ
มีการขับลือขับ
ยังกินเป็นสุข
กำขับกำเสิน
ปอเม
กำห่อมุงเลยหลังคาดินคอ เฮิน
แกงหมูแลง
อ่าที่ถอดเคียบอ่ะมันถอดอ่ะสุกขึ้นกำได้อ่ะ เออบ่เฮ็ดเฮินนะเฮ็ดมันนี่ก็มวนอันนี้เนี่ย
บัดเดียววันนี้กันลูกอยากเข้ามาแล้วขึ้นว่าเจ้าคำเมกินสังวะเลกา
อ่าเราไปตามเสียงเสียงกองมองเสียงกองมองกลยาว หรือว่ากองบูจากองบูเจอ่าที่กำยนมันห้อง กองบูเจอันนี้ ชนชาติพันธุ์ภูไทยอันนี้จะเป็นพี่น้องลาว ภูไทย ภาคอีสาน นะฮะเดี๋ยวไปบ้านพี่น้องขืน เสียงกองมองมอง นี่ กลุ่มชาติพันธุ์ไทเขินยินดีต้อนรับ การต้อนรับพี่น้องแขกต่างบ้านต่างจองหรือว่ามีกินมีตานนี่ก็ อ่าเป็นคนที่เลยมาตีกองตีมองเนาะ เออตีกองตีมองหมายถึงว่าพอได้ยินเสียงกองมองนี่ก็จักมีกินมีตานนี่ว่า ไปตัวพี่น้องเดิน อ๋อสวัสดี เออจนนั้นกินข้าวก็อยากเข้าเฮ้ยเขากินเขาเหรอ อยากเข้าเหมือนกันอะ เดี๋ยว อ่าเฮ็ดผักซา แกงหอม <laughs> แกงหอม เอ้ยอีกอ่ะเฮ็ดผักจูกันมั้งอ่ะ มาซื้อมาเอามาใจก่อนเฮ็ดผักจูกันเนี่ย ตั้งหลังเนี่ยเอาขายข้าวซอย อันนี้ห้องนอน กินข้าวซอย มีแกงอ่อม
อ๋อทำไม
กินข้าวกัน ไม่เอาไม่เอาเดี๋ยวกินข้าวกันแหละ
ฮะ
กินข้าว
ใส่มาแทงรู้นะ
เสียงอะไรกัน
มาใส่ข้าวสารลูกใส่ข้าว
กินเสียงอะไร
ร้องไม่เป็นอ่ะ อันนี้เป็นกลุ่มไทยเขินเนาะ อันนี้เป็นชาติพันธุ์ไทเขิน เขากำลังจะมาฟ้อนในงาน ไม้ดอกอาเซียนเชียงรายนะคะ อันนี้ก็เป็นกลุ่มไทเขิน อันนี้เขาฟ้อนก่อน อันนี้ก็จะเป็นบ้านทรงไทเขินนะคะ อันนี้ก็จะมี เครื่องแต่งกาย มีอธิบายศาสนาหรือว่าไอ้กลุ่มชาติพันธุ์ของไทยเขินเนาะ อันนี้ก็เป็นเครื่องใช้อะไรต่างๆนะคะ ก็มีอันนี้เป็นภาษาเขินนะ ก็จะมีภาษาเขินด้วย อันนี้จะเป็นการ์ดงานบุญนะคะตัวเนี้ย แล้วก็ จะมี เครื่องใช้นะคะ เครื่องใช้ต่างๆ เครื่องแต่งกายด้วยนะคะ อันนี้ บรรยากาศในงานนะคะต้องไปแล้วนะของเชียง
จ้าเอ๋ หมู่สิบสี่อยู่
นี่คือของไทยคือ กำลังจะไปหน้าเวทีแล้วนะกลุ่มไทยเขิน นี่กำลังมาหน้าเวที กำลังจะย้ายของไปหน้าเวทีแล้วก็ถ่ายรูปกันนะเนี่ยชาติพันธุ์ไทยเขินถ่ายรูปหมู่กันนะ
ค่ำคืนนะครับในงานมหกรรมไม้ดอกอาเซียนเจียงไฮ้สองพันยี่สิบของเรานะครับก็ต้องขอต้อนรับ นักท่องเที่ยวนะครับที่เดินทางมาถึงนะครับบริเวณที่เรายืนอยู่ตรงนี้นะครับเป็นห้องว่าควรศึกษาวิถีชีวิตของชาติพันธุ์นะครับ สิบเจ็ด ชาติพันธุ์ด้วยกันรังสรรค์โดยองค์การบริหารส่วนจังหวัดเจียงไฮ้ครับ
เข้าไปเข้าไปบอเดี๋ยวถ่ายเถอะ
การแสดงนิทรรศการเฉลิมพระเกียรติโครงการอนุรักษ์พันธุกรรมอันเนื่องมาจากพระราชดำรินะครับของสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดานะครับรวมไปถึงการแสดงวิถีชนเผ่า
นี่เขากำลังจะไปถ่ายรูปกันนะ มันเป็นตากล้องแล้วก็ต้องถ่ายรูป
การแสดงฐานภูมิปัญญาล้านนาสลาเจียงไฮ้นะครับการพวกครัวล้านนาของเขาก็มีกับข้าวกับป๋าให้ทุกท่านได้ไปเลือกกินเลือกซื้อกันด้วยนะครับ เรียนเรียนเชิญนะครับทางทีมชาติพันธุ์ไทเขินที่ได้มาทำการแสดงนะครับด้านบนเวทีเพื่อที่จะร่วมถ่ายภาพกับท่านผู้บริหารขององค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงรายนะครับครับเดี๋ยวคือทางทีมชาติพันธุ์ไทเขินได้จัดจัดแถวกันก่อนนะครับเนาะแล้วเขาจะได้เรียนเชิญทางผู้บริหารของเขานะครับเปิ่นก็ได้มาอยู่กับเขาทุกๆค่ำคืนนะครับก็โอกาสนี้นะครับขออนุญาตเรียนเชิญนะครับผู้อำนวยการดรเกียรติคุณจันแก่นนะครับผู้อำนวยการสำนักการศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมนะครับได้ให้เกียรติร่วมถ่ายภาพกับชาติพันธุ์ไทเขินด้านบนเวทีนะครับขออนุญาตเรียนเชิญท่านตรงบริเวณด้านตรงกลางเลยนะครับขออนุญาตเรียนเชิญทางคณะผู้บริหารด้วยนะครับได้ร่วมถ่ายภาพกับชาติพันธุ์ไทเขินด้านบนเวทีค่ำคืนนี้นะครับเป็นการแสดงของชาติพันธุ์ไทเขินและวันต่อไปก็จะมีแห่งหนึ่งชาติพันธุ์นะครับที่จะมาให้ทุกท่านได้ศึกษาดูวิถีชีวิตขนบธรรมเนียมประเพณีของเปิ้ลด้วยนะครับ
จะฟ้อนรำนะคะ ก๋องมองซึง อันนี้ก็จะเป็นกลุ่ม เอ่อ จะเรียกว่าสวก็เดี๋ยวเขาก็ไม่พอใจนะคะทุกคน อันนี้ก็กลุ่มคนที่มีอายุนิดนึงนะ วัยกลางคนนะคะ อันนี้ ก็จะมาฟ้อนก๋องมองซึง อันนี้ก็เป็นอีกชุดหนึ่งนะคะ การแสดงของไทยคืน ค่ะสำหรับคลิปนี้เป็นยังไงกันบ้างคะ นี่ก็จะเป็น ส่วนหนึ่ง ในงานมหกรรมไม้ดอกอาเซียนที่เชียงรายจัดขึ้นนะ วันนี้ก็จะเป็นคิวของชาติพันธุ์ไทเขินที่ได้มาแสดงโชว์ในงานมหกรรมนี้นะคะ ในในคลิปนี้ผมก็จะถ่ายไว้แต่ไม่ไม่ได้ถ่ายควบคุมมาก นะคะ เพราะว่าเออมันมีเยอะมากนะคะอันนี้ในงานแสดง กลุ่มชาติพันธุ์ไทเขินในครั้งนี้เขาก็จะเอามาส่วนหนึ่งนะคะ ก็คือย่อๆมาค่ะ มันไม่ได้รวมกันทั้งหมดนะคะ ก็จะเป็นส่วนเล็กๆน้อยๆของ วัฒนธรรมพิธีกรรมต่างๆของชาติพันธุ์ไทเขินเนาะจะไม่ รวมกระทั่งการฟ้อนรำด้วยนะคะ ผมก็ไม่ค่อยในในคลิปนี้ผมจะไม่ค่อยมีในเฟรมมากเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าส่วนมากจะเป็นคนถ่ายซะมากกว่านะคะ ยังไงก็อย่าเพิ่งเบื่อกันนะคะ เป็นกำลังใจให้กันด้วยการกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe ไว้ให้กันด้วยนะคะ และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งไว้แจ้งเตือนด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดชมคลิปต่อไปที่หอมจะลงเนาะ จะได้แจ้งเตือนก่อนนะคะ ยังไงก็คลิปนี้ขอลากันไปเพียงเท่านี้แล้วกันนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ